เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึง
อ๋อมาแล้วมาแล้วไอ้ฆาตกรนี่หว่า ยังไง
ไอ้ตกลงใครเป็นคนฆ่าวะ
เฮ้ยแต่ใครวะมันก็ฆาตกรทั้งบ้านเลยเว้ย
ฆาตกร
ฆาตกรกันเลยเว้ย
พูดอะไร
พูดอะไร
ใจเย็นครับ
จับมา
เฮ้ยไอ้พวกนี้แก้วเนี่ยมาแก้ววะ
ไอ้ปากอะไร
ไอ้นี่เลยขังเลย
ไอ้โหดเยี่ยมโหดเยี่ยม
กลับบ้านไป
พวกมึงหยุดพูดอย่างนี้
มึงโดนประหารแน่มึงโดนประหารแน่
ไอ้โหดเยี่ยม
โดนประหารแน่
บอกให้หยุด น่าปวดหัวจริงเว้ยไอ้พวกนี้นี่
คุณมยุรี
จริงๆแล้วที่ดิฉันมาวันนี้ฉันตั้งใจจะเอามาให้คุณนะคะ
พระ
พระคุ้มครองของดิฉันเองอะค่ะ ดิฉันใส่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆคุณเก็บเอาไว้นะคะ พระจะได้คุ้มครองคุณ คุณจะได้ปลอดภัย
พระคุ้มครอง นี่คุณเชื่อเรื่องผีที่เขาลือกันด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่อะค่ะ ดิฉันเชื่อเรื่องความดีต่างหาก ดิฉันเชื่อว่าพระท่านจะคุ้มครองคนดีจากภัยร้าย
นี่คุณเชื่อว่าผม ไม่ใช่ฆาตกร ที่เขากำลังหาตัวกันอยู่
ฉันเชื่อว่าคุณเป็นคนดีค่ะ แล้วพระก็จะคุ้มครองคุณ
ขอบคุณนะครับ ที่เชื่อมั่นในตัวผม
เดี๋ยวดิฉันต้องไปก่อนนะคะ
พ่อคะ เปลือง ปัดกลับมาแล้วค่ะ พ่อคะ พ่อคะอเปลือง พี่ชาย หรือว่าจะอยู่ข้างบน พ่อคะ พ่อคะอเปลือง หนูกลับมาแล้วค่ะ พ่อคะ พี่ชายคะ พี่ชาย
แม่สารภี
เสียงใครอ่ะ พ่อคะ พี่ชาย
แม่สารภีจริงๆหรือนี่
หายไปไหนกันหมดนะ
ช่างเป็นเวลานานเหลือเกิน เนิ่นนานถึงเพียงนี้ แต่ข้าก็ไม่อาจลืมเอง ทั้งๆที่เองทรยศข้า แต่ข้าก็ไม่อาจตัดใจจากเองได้ และสารภี
คุณปัทมาครับ คุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
ปัทมาอยู่ข้างบนค่ะ
หลบไปผีไพร่ หลบไปให้พ้น
คุณวิสูตรปัดอยู่นี่ค่ะ
มาอยู่ที่นี่เอง ผมตามหาคุณแทบแย่
อืม ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะทั้งพ่อ ทั้งพี่ชายทั้งอาเปลื้อง ไม่รู้ไปไหนกันหมด
ผมว่าอาปั้นกับคนอื่นๆคงออกไปธุระนะครับ เดี๋ยวก็คงกลับมา
ค่ะ
ปัทมา นี่เองเป็นสายเลือดของไอ้ปั้นกับนางสารภีหรือนี่
ขอโทษนะครับ
อะไรคะ
ผมคุณหลุดนะ
ขอบคุณค่ะ
สารภี นางสารเลว เอ็งจงใจทิ้งสายเลือดเอาไว้ย่ำยีจิตใจกู
คุณปัดระวัง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
รีบออกจากที่นี่เถอะครับทางนี้ครับ ปัด ระวังนะครับ
มันเป็นสายเลือดไอ้ปั้น ทำไมนายไม่ฆ่ามัน นายไว้ชีวิตมันทำไม
ข้าได้กลิ่นเหม็นเน่า
กินอะไรหรือนางเดือน
กลิ่นของความเมตตาปราณี
หุบปาก นางผีเปรต กู หลวงนฤบาลบริรักษ์ ไม่เคยมีเมตตากับใคร กูจะฆ่าล้างพวกมันทั้งโคตร ไม่เว้นแม้แต่ผู้ใด
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ